ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม มาวันนี้ลมแรงมากนะครับผมลมแรงมากหนาวมาอีกแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าที่ไหนหนาวบ้างขอบคุณนะครับผมที่โทรเข้ามาขอบคุณสายจากทางภาคเหนือด้วยที่โทรเข้ามาวันนี้ขอบคุณท่านมากครับผม มีข้อสงสัยในการทำชวนชมใน ข้อไหนก็ทักทายโทรมาถามได้หรือจะมาทางไลน์ผมได้ไลน์ผมก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ก็เบอร์ 0900289166 บันทึกเบอร์ก็จะขึ้นไลน์ แต่บางครั้งก็ไม่ขึ้นก็ไม่รู้ว่า <laughs> เป็นอะไรนะครับผม เดี๋ยวจะมาดูชวนชมที่ตัดกิ่งนะ แล้วก็จะมาแนะนำด้วย พอดี บ้านมีบ้านงานนะ บ้านติดกันเลยครับผมติดกับบ้านผมเลยนะ เป็นคุณยายนะครับผมคุณยายแกเสียแล้วนะครับผม พอผมถ่ายงานเสร็จก็จะได้ไปร่วมงานด้วย ก็เอาไว้ก่อนนะครับผมเสือท่านไหนสนใจไม้ตัวไหนเอาไว้ก่อนให้อะไรผ่านๆไปก่อนนะครับผม ก็มาดูกันครับผมการเสียบไม้นะไม่ใช่การเสียบไม้สิการตัดกิ่ง อันนี้คือการตัดกิ่งอันนี้เพิ่งเปลี่ยนดินใหม่นะเพราะว่าไม้บางหลายต้นมากที่ผมยังไม่เปลี่ยนดิน การเปลี่ยนดินสำคัญเช่นการทำให้ชวนชมเราโตๆแล้วสวยๆอันนี้ตัดแต่งกิ่งแล้วก็จะมีกิ่งแตกมาใหม่อย่างนี้ กิ่งที่ตัดในช่วงหน้าหนาวหนึ่งไม่แนะนำให้ตัดเพราะว่าชวนชมตัดแตกกิ่งได้ยากมากนะแตกกิ่งได้ยากมากแตกกิ่งได้ช้า เราควรตัดในฤดูฝนนะครับผม ช่วงที่อากาศร้อนอบอ้าวฝนตกนั่นเองคือการเหมาะที่จะตัดกิ่งของชวนชม ตัดแล้วเราทำยังไงเราจะได้กิ่งที่ออกมาสวยๆสมบูรณ์แบบนี้ อันนี้กิ่งเยอะนะผมคาดไว้แค่นี้เองตัดแล้วเราใช้ถุงพลาสติกครอบไว้เหมือนกับการเสียบชวนชมนะครับผมเราต้องครอบถุงไว้ จะทำให้ชวนชมเราแตกกิ่งได้ดี แตกกิ่งได้เยอะ อันนี้แตกกิ่งเยอะแล้วก็ถ้าเราเลี้ยงไม่สมบูรณ์ตอไม่ดีอาหารไม่พอจะทำให้กิ่งไม่โตแล้วก็ จะคัดทิ้ง อันนี้ผมคัดทิ้งนะ อันนี้ก็โตนะใช้ได้กิ่งสวยๆนะครับผม อย่างนี้คือตัดในช่วงที่ไม่เหมาะสมทำให้ชมไม่ค่อยจะแตกกิ่งให้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งตอเราต้องเลี้ยงให้สมบูรณ์ด้วยก่อนตัดกิ่งนะครับผมเราต้องให้น้ำที่สม่ำเสมอด้วย ชวนชมเหล่านี้จะเป็นชวนชมที่ยกมาถ่ายโชว์จะเป็นชวนชมที่ทำนะทำก่อนนะทำให้สวยก่อน อันนี้คือการตัดกิ่งเช่นกัน ตัดกิ่ง ต้องการให้กิ่งเพิ่มมากกว่านี้ เดี๋ยวเราค่อยตัด อีกครั้งหนึ่งตัดไปเรื่อยเราจะได้ไม้ที่ฟอร์มใหญ่ที่สวย อันนี้ผมปลูกในแนวนอนไว้ให้ดูว่าบางท่านว่าเราปลูกในแนวนอนได้ไหมได้หมดนะครับผม อันนี้ที่กิ่งอวบๆล่ำๆนี่คือไม้เหล่านี้คือไม้ผ่านการให้ปุ๋ยนะอันนี้การให้ปุ๋ยเคมีเดี๋ยววันหลังจะมาพูดให้ฟังให้มีเงินไปซื้อมาก่อน การให้ปุ๋ยการเปลี่ยนดินสำคัญเช่นกันนะครับผม อันนี้การให้ปุ๋ยดอกก็จะมาแบบนี้ชวนชมจะทำให้ดอกออกทั้งต้นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูพรุ่งนี้ถ้าเวลานะ ต้นนั้นต้นใหญ่ดอกเต็มต้นไม่มีตรงไหนว่างหรอก แต่ว่าโชคร้ายที่หนอนเจาะนะหนอนลงเยอะมาก ผมมียาที่กำจัดหนอนแล้ว แต่ว่าลมแรงไปไม่สามารถพ่นยาได้ การพ่นยาฆ่าหนอนต้องพ่นเวลากลางคืนเท่านั้น ลมแรงไม่สามารถพ่นได้ก็เลยเอาไว้ก่อน ก็ปล่อยให้หนอนกินไปก่อน ให้เขาอ้วนๆไปก่อนเนาะ อันนี้ชมที่ไม่ตัดกิ่ง ถ้าเราไม่ตัดกิ่งชมเราเป็นยังไงเขาจะแตกกิ่งข้างบนเอง จะแตกกิ่งแตกฟอร์มไปเรื่อย กิ่งอวบกิ่งโตอยู่ที่เราให้ปุ๋ย การเลี้ยงให้ปุ๋ยนะ เห็นไหมกิ่งอวบสวย อันนี้ ดองดึงเยอะแล้ว ถ้าชมเราไม่แตกกิ่ง อันนี้คือไม้ยังไม่ตัดกิ่งนะ อันนี้ จะไม่แตกกิ่ง ค่อยจัดแตกกิ่งไอ้ที่เราไม่ตัดให้แตกกิ่งนะ อันนี้คือเดิมๆอันนี้ก็คือไม้เดิมๆเป็นไม้ มือแรก ไม้ยังไม่ผ่านการ ตัดกิ่ง จะแตกกิ่งข้างบนเอง หากเราต้องการให้แตกกิ่งในทุกๆกิ่งอย่างนี้ มีวิธีทำอีกหนึ่งวิธีหนึ่ง เดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะมาพูดให้ฟังหากท่านยังอยู่กับผมนะ จะทำให้ดูว่าถ้าเราต้องการให้แตกกิ่งเยอะๆเราจะทำแบบไหนนะครับผม หรือเราต้องการให้แตกกิ่งข้างบน เราจะทำเช่นไร การแตกกิ่งข้างบน อันนี้ไม้ไม่สมบูรณ์นะดินแห้งไม่ได้ให้น้ำนะ เดี๋ยวจะให้น้ำแล้วจะเปลี่ยนกระถางตัวนี้จะทำให้ดู อันนี้เราตัดยอดข้างบน จะแตกกิ่งข้างบนแบบนี้ ถ้าเราต้องการให้ไม้แตกฟอร์มข้างบน อันนี้เราปล่อยต้นก่อน ปล่อยแล้วเรามาตัด เห็นไหมพอตัดช่วงปลายเราตัดช่วงยอดสุด คือยอดสุดยังไง ก็ยอดสุดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้ทิ้งเลยปึ๊บ แล้วก็ห่อถุงไว้ ไม้เราก็จะได้ไม้ฟอร์มแบบนี้แตกขึ้นมาข้างบน ถ้าเราต้องการให้แบบทรงเตี้ย อันนี้คือทรงเตี้ยตัด อันนี้ก็เปลี่ยนดินวันนี้ แล้วไม้ก็จะออกกิ่ง เป็นฟอร์มที่สวยเป็นพุ่ม ถ้าเราต้องการให้พุ่มใหญ่กว่านี้ไม่เป็นไร ไม้แตกมา เราค่อยตัดอีกครั้ง เราตัดไปเรื่อยไม้จะเป็นพุ่มเป็นฟอร์มที่ใหญ่ๆชมมีถามมาว่าราคาแพงไหมราคาชมราคาต้นที่สวยที่ฟอร์มไม่สวยนะเป็นไม้ชั้นเหล่านี้หรือไม้ชั้นดอกเดียวดอกสองชั้นหรือ3-4ชั้นก็ตาม ถ้าเป็นไม้ที่ฟอร์มสวย ราคายันหลักหมื่นนะครับ ทุกวันนี้ยังหลักหมื่นนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ยังของอาจจะราคาถูกเพราะผมต้นเล็กนะต้นเล็ก ถ้าต้นถ้าผมฟอร์มต้นฟอร์มใหญ่ๆหลายท่านอาจจะไม่ค่อยสู้ราคาผมเลยทำแบบนี้จำหน่ายต้นละ30-40 บาทจะ การจำหน่ายที่ได้ง่ายนะได้ง่าย อย่างนี้คือชั้นเดียวสองชั้นสามชั้นแบบนี้ต้นละ30-40จะ จับออกได้ง่ายหน่อย ถ้าต้องการไม้สวยๆอย่างนี้ ถ้าไม้ไม่สวยอย่างนี้นะ ถ้าเราฟอร์มแบบนี้ อันนี้มันก็จะแพงจะอยู่ที่ต้นละ70 บาทนะครับผมแต่ประมาณนั้นนะ อันนี้มันไม้ต้นตัวนะต้นที่สมบูรณ์ ก็ไม้ที่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้คือไม้ที่มาเปลี่ยนดินใหม่ อันนี้ไม่สมบูรณ์นะไม้ขาดน้ำก็มีดอกให้เราได้ชื่นชมน้ำมาเจาะนะ ก็ชอบจะแตกกิ่งเองนะ เราไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะจะแตกกิ่งไปเรื่อยๆจนชมจะเป็นไม้ที่ ผมว่าสุดยอดแล้วนะ ชมปัญหาเน่ารากเน่าหัวเน่าเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูผมจะทำตัวอย่างไว้ก่อนนะถึงมาถ่ายงานแล้วก็เราจะได้เข้าใจด้วยว่าการทำไม้จริงๆเป็นแบบไหนแล้วก็ชม ถ้ามีอาการเน่ามีแผลเรารักษาได้หมดนะรักษาได้หมดจะเน่าแค่ไหนก็รักษาได้หมด ถ้าเราจะรักษาจริงๆหากมีเวลาทำเดี๋ยวผมเริ่มอยากขยับทำงานให้จริงๆนะผมเริ่มจะพอมีทุนที่ผมบอกว่าชวนชมผมเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ให้ยาให้อะไรเลยไม่ให้ปุ๋ย นั่นเพราะว่าผมไม่มีแหล่งน้ำการไม่มีน้ำไม่สามารถที่จะให้ยากระตุ้นได้ ไม่สามารถให้ปุ๋ยได้ และก็ไม่สามารถ ที่จะให้ปุ๋ยทางใบได้ และก็ทางรากได้ชวนชมจะให้ปุ๋ยทางใบทางรากได้หมด อันนี้ไม้สองต้นนี้เหล่านี้ผ่านการให้ปุ๋ยทั้งทางรากและทางใบ จะทำให้ชมเรากิ่งโตนะนิ้วมือผมมันเล็กนะโตเท่านิ้วมือเห็นไหมจะอวบๆแล้วก็จะมีช่อดอกมาแบบนี้ หากหนอนไม่เอาไปกินก่อนนะ แต่ว่าเสียดายจังอยากจะพ่นหนอนจังเลยแต่ลมแรงไป ถ้าพ่นต้องพ่นทีละเยอะๆถึงจะคุ้มกับตัวยาที่ซื้อมา แต่ยาไม่แพงหรอกไม่แพงแต่ว่า <laughs> ยังไม่ทำนะโอเคเข้าใจตรงกันนะครับผม อันนี้ก็เห็นไหมไม้เราปล่อยฟอร์มเราไม่ตัด ก็จะไปฟอร์มออกมาข้างบนไม้เจ้าฟอร์มใหญ่เจ้าต้นโตต้นสวยเดี๋ยวผมจะต้นที่โตๆมาขายให้ดูต้นโตต้นนั้นที่ผมใช้ปุ๋ยจากการเรื่องดอกทางใบดอกเต็มต้นแต่ว่าหนอนเจาะเต็มต้นเหมือนกันก็เลยทำให้หยิกๆงอๆไม่สามารถ มาโชว์ได้เดี๋ยวจะให้ดูก็แล้วกันพรุ่งนี้นะถ้ามีเวลาพอพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวจะ <coughs> ถ่ายโชว์ให้ดูเพราะว่าพรุ่งนี้วันเสาร์ผมหยุดนะครับผม อันนี้ผมมาถ่ายงานขอบคุณนะครับผมที่ตอบที่ให้กำลังใจผมมาทุกๆวันทุกๆเช้าทางไลน์ว่าจากทุกช่องทางนะทางไลน์หรือทางไหนก็ตามเดี๋ยวคืนนี้ผมอาบน้ำเสร็จทำกับข้าวอ้วนกับข้าวทำแล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปร่วมงานเป็นคุณยายที่สนิทสนมกันแล้วก็เคยช่วยแกเคยให้นมให้อะไรแกไหมนี่บ้านติดกันเลยนะบ้านติดกันเลยนะคุณยาย บ้านหลังนี้ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยซื้อไม้จากผมด้วยแล้วก็นะแล้วก็มี ช่วยค่าใช้จ่ายช่วงยายไปหาหมอด้วยนะก็ขอบคุณท่านมากๆก็โอเคนะครับผมก็งานอันนี้ดอกชั้นเดียว ถ้าหนอนไม่เจาะไม่ต้องห่วงดอกเต็มต้นผมจะทำชั้นเดียวแล้ว2ชั้น3ชั้น4ชั้นก็ทำจะทำทุกชั้นถ้ามีให้ทำเป็นยังไงล่ะว่าหลายบ่ผมบอกแล้วผมบอกหลายเลยบอกหลายครับคุยเยอะพูดเร่งช่วงนี้ไม่มีไม้ออกนะผมขอเฮ็ดก่อนขอทำไม้ก่อน ทำไม้สวยมันไม่ยากนะครับผมเราอย่าปฏิเสธเลยว่าชวนชม ท่านไหนบอกว่าเราใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วชวนชมเน่ามาด่าผมที่บ้านนะเราใส่ได้ถ้าคุณมีปุ๋ยใส่ ที่ผมไม่ใส่เพราะผมใส่ไปก็ไร้ค่าเพราะผมไม่มีน้ำลดชวนชมเท่านั้นเองถ้าใส่กิ่งชวนชมเราจะอบอวบโตอย่างนี้เราจะมีช่อดอกทุกอย่างมาแล้วเราให้ปุ๋ยทางรากทางใบชวนชมอย่างงามที่เขาทำโชว์กันนะที่หลายๆท่านทำโชว์กันนะที่ราคาหลักพันหลักหมื่นนะ ทั้งนั้นนะปุ๋ยยาทั้งนั้นเราไม่ต้องไปปฏิเสธหรอกเรานี้ไม่ใช่พืชที่กินได้เป็นพืชที่เลี้ยงเพื่อความสวยงาม เจ้าเนี่ยก็ไม่สบายไม่รู้เป็นไรจ้องจ้องมากินข้าวไม่รู้เป็นไรไม่รู้เป็นไรเหมือนกันไม่สบายเมื่อคืนก็นอน ตื่นทั้งคืน ไม่รู้เป็นไร น่าจะอยู่กับท้องมั้งเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็ออกไปเยี่ยว เข้าประตูทั้งคืน ไม่หลับไม่นอนเลยผม มีลูกกับเขา ก็ลูกเป็นหมานั่นแหละ <laughs> ก็ต้องเอาใจหน่อยนะมีตัวเดียว อันนี้ก็ดึงดอกทิ้งหมดนะ นอนลงนะ หากสงสัยในการทำชวนชมข้อไหนถามได้ อันนี้ขอย้ำว่าที่จะเอามาถ่ายงานนะที่จะมาถ่ายงานต้นที่ถ่ายงานนะไม่ใช่ต้นขายนะต้นถ่ายงานจะเป็นต้นที่ถูกดูแล ดีนะคือจะดูแลทุกวันหมายถึงว่าจะให้น้ำทุกวันแล้วก็จะคอยเปลี่ยนดินเรื่อยๆ ถ้าไม้ดิน แห้งดินแก่นแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนดินเพื่อให้ชวนชมรากเดินถ้าชวนชมรากเดินแล้วชวนชมจะสวยจะไม่มีการทิ้งใบนะจะไม่มีการทิ้งใบอันนี้คือเขาเรียกว่าชวนชมทิ้งใบ อันนี้นะทิ้งใบ ก็จะมาเปลี่ยนดินใหม่แล้วก็จะบำรุงให้สวย เข้าใจตรงกันไหมคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง ก็ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับชวนชมเยอะ มีหลายวิธีในการชวนชมนะการทำชวนชมไม่ใช่มีแค่นี้หรอกชวนชมยังมีเยอะแยะไปหมดถ้าเราจะทำจริงๆทำให้เป็นไม้ที่สวยอย่างนี้จะเอาไว้ทำเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ให้ดู เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็อีกไม่นานใน1 ปี จะเป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่คนจะได้เห็นว่าไม้ฟอร์มใหญ่จะสวยแค่ไหนเวลาโตแล้วก็เราเลี้ยงที่สมบูรณ์ดอกสมบูรณ์เต็มต้นทุกอย่าง ไม้เหล่านี้ราคาถึงหมื่นได้แต่ละต้นนะครับผมไม่ใช่ว่า โอ้ชมนะ มีเยอะก็ใช่นะถ้าเราดูแลนะ ปล่อยให้หญ้ารกไม่ถอนหญ้าก็ไม่สวยแล้วก็เราต้องเปลี่ยนดิน ใส่ดินที่ดีดินหมักกับขี้วัวอะไรที่ใส่ไป แล้วก็ที่สำคัญ อย่าลืมเรื่องปุ๋ย หลายท่านผมเชื่อว่าไม่กล้าใส่ปุ๋ยเม็ดแน่นอน โรยข้างบนเลย เดี๋ยวผมมีตังค์ในรอบสิ้นเดือนไม่หรอกไม่สิ้นเดือนหรอก ประมาณอาทิตย์หน้าผมจะไปซื้อปุ๋ยมาแล้วก็มาใส่ให้ดูด้วยแล้วก็จะเอาใส่ไม้เหล่านี้แหละให้ดูปุ๋ยเม็ดนี่แหละ ว่าใส่ได้ไหมจนชมจะเน่าไหม แต่ว่าผมจะใช้ปุ๋ยที่ไม่แพงนะแต่ถ้าได้ปุ๋ยที่ราคาแพงไม่ต้องห่วง จะทำให้งามกิ่งโตกิ่งอวบเท่าไหนก็ได้จะทำให้สวยมากแค่ไหนก็ได้นะ โอเคบนนะเนี่ย <laughs> จบแล้วครับผมขอบคุณทุกท่านจะได้อาบน้ำหนาวมากแล้วก็จะได้ไปงานบ้านคุณยายนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมขอบคุณมากขอบคุณ ที่สุดครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยมาไม่มีท่านไหนก็รับชมก็คอมเมนต์มาด้วยขอบพระคุณมากครับผมที่กด Subscribe ให้มีอะไรให้กดก็กดให้หมดนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ดูคลิปผมใหม่ๆทุกๆวันนะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปใหม่ๆทุกๆวันนะครับผมจะได้มาฟังผมบ่นหรือรำคาญก็ไปนะ <laughs> อยากรู้เรื่องชมถามผมได้ผมทำมาตั้ง10 กว่าปีแล้วผมทำ ไม่ใช่10หรอกก็20 ปีแล้วทำตั้งแต่วัยรุ่นแต่เพิ่งจะมาทำเอาจริงๆจังเพื่อหารายได้ เพื่อเลี้ยงครอบครัว นะเข้าใจตรงกันนะโอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ